สวัสดีตอนเช้า วันนี้เราก็ตื่นแต่เช้านะครับตื่นมาพักนึงแล้วแล้วก็เล่นโทรศัพท์อยู่นะครับ แล้วเราก็จะไปล้างหน้าแปรงฟันนะครับ แล้วก็จะไป กินเกี๊ยวน้ำที่เราทำไว้นะครับผม ก็ยังเป็นเกี๊ยวเหมือนเดิมนะครับมื้อเช้าของเรา ตอนนี้เราก็ กินเกี๊ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็จะมา นั่งเล่นกันก่อนนะครับเพราะว่าเบ็ดก็ใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องชาร์จแบตไว้นะครับแล้วก็ จะพักผ่อนอีกสักพักหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยดูว่าเราจะทำอะไรต่อแล้วก็ตอนนี้เราก็แช่ผ้าไว้นะครับผม นั่งเล่นกันก่อนครับ วันนี้เราก็ นอนเล่นทั้งวันแล้วนะครับแล้วก็ ซักผ้า อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไป ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะไปซื้อส้มตำที่ตลาดสามสี่นะครับผม แล้วก็จะมาหาอะไรกินกัน กินต่อนะครับเดี๋ยวค่อยกลับมาต้มไข่ ครับ ป่ะ เอตอนนี้เราก็มาที่รถแล้วนะครับผมก็ เดี๋ยวเราก็จะไป ตลาดสามสี่เนาะอยากกินส้มตำครับ อยากกินตำทะเล ก็เดี๋ยวจะไปดูก่อนตอนนี้เราก็ลวกลวกเส้นบะหมี่ไว้นะครับแล้วก็มาม่าเกาหลีเดี๋ยวเราก็จะไปซื้อ เอ่อเห็ด เห็ดเข็มทองแล้วก็อาจจะซื้อ มะละกอมาเพิ่มนะครับเพราะว่าอาจจะไม่อิ่มเพราะเวลาเป็นคนกินกินเยอะมากแล้วก็เมื่อเช้าเรากินเกี๊ยวไปนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็กินกล้วยไปลูกนึง ยังไม่มีอะไรตกถึงท้องก็เดี๋ยวจะไปดูก่อนนะครับวันนี้ก็เป็นวันพักผ่อนอีกวันนึง จริงๆตั้งใจว่าวันนี้จะไปเที่ยวอีกวันหนึ่งนะแต่คิดว่าเอาเป็นวันพักผ่อนดีกว่านะครับเพราะว่าเราซักผ้าเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็รีดผ้า ทำงานบ้านไว้นะครับพรุ่งนี้เราก็ต้องไปทำงานกันแล้วนะครับผมโอเค ตอนนี้เราก็ อุ่น อุ่นเครื่องนะครับ ก็เดี๋ยวเรา ก็เดินทางไปสามศูนย์สี่กันดีกว่าครับผม นี่เราก็เดินตลาดเรียบร้อยแล้วครับผมได้ของ แต่ลืมซื้อของกินเล่นมานะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเรากลับไปกินที่ห้องก็ได้ตอนนี้คือยอมหิวไส้กิ่วไปก่อน มันก็จะงุนหงิดงุนหงิดหน่อยอะนะแต่ก็ตอนนี้รถก็เยอะด้วยแล้วมา พร้อมกับเขาเวลาเลิกงานนะครับ มันก็จะ วุ่นวายหน่อย ก็ คิดว่านั่งเล่นก่อนดีกว่า กินส้มรอสักลูก มาผิดเวลานะครับ คือมีเวลาทั้งวันเราก็ไม่มานะครับจะมาตอน ช่วงเลิกงานก็จะมารถติดกับเขาหน่อยนะครับ โอเค เอาเฮ้ย ไว้เจอกันอีกทีที่หอเลยครับผม
ถึงน้ำแข็งนึกถึงเคเบิลไอซ์จากมหาโพธิ์สัมพันธ์เท่านั้นบริการส่งดีดีดีทุกวันไม่มีวันหยุดโทรเลย ศูนย์ เก้า สอง หก สาม เก้า ห้า ห้า ศูนย์ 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 สาม เจ็ด สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เจ็ด
นี่กินหมดแล้ว
ช็อปดีช็อปเพลินช็อปถูกกว่านักช็อปทุกคนโปรดทราบมาช็อปที่ เอส ที Supermart ถูกกว่าเห็นเห็นสินค้าสั่งตรงจากบริษัทผู้ผลิตราคาจึงถูกกว่าเราผสมรวมผลิตภัณฑ์แม่และเด็กนมผงผ้าอ้อมสำเร็จรูปสินค้าอุปโภคบริโภคครบวงจรของใช้ภายในบ้านของใช้ในครัวเรือนของใช้พลาสติกและของใช้เบ็ดเตล็ดอีกมากมายสินค้าราคาถูกคุณภาพเกรดเอทุกชิ้น เอส ที Supermart ตลาดคลองรังสายนอกสี่แยกคลองรังฝั่งกรอกสมบูรณ์เปิดบริการทุกวันแปดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่ม เอส ที Supermart ถูกทุกวันไม่ต้องรอวันลดราคายินดีรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและเข้าร่วมทุกโครงการของรัฐ
บริษัทมหาโพธิ์สัมพันธ์จำกัดผู้ผลิตน้ำแข็งรายใหญ่ในจังหวัดปราจีนบุรีโฉมใหม่
สถานีเพลงเพราะอันดับหนึ่งปราจีนบุรีสบาย เอฟ เอ็ม เพลงเพราะฟังสบาย
เอ๊ตอนนี้เราก็ถึงหอแล้วนะครับผม ขี่รถไปติดเล่นกับเขาชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็ไม่ติดเล่นนะ ชั่วโมงหนึ่งน้ำมันเกือบหมดนะครับผมนี่นาทียังกลับมาถึงหอ โอเคไป ซื้อส้มตำมาถุงหนึ่งแล้วก็เราซื้อเครื่องส้มตำอีกนะครับเผื่อไม่อิ่ม เพราะว่า เวลาหิวก็คือ เวลาหิวคือแบบ นะ มันหิวมากอะ่ะ คือวันนี้ก็ได้กินแค่เกี๊ยวอะ่ะ แล้วก็ยังไม่ได้กินอะไรอีกก็ไปเราไปเตรียมของกินกันครับ ตำทะเลเราซื้อมานะครับ แล้วเราก็ลวกเห็ดเพิ่มนะครับ แล้วเราก็ มีสามหรือสี่ก้อนนะครับ ที่เหลือจากวันที่ซื้อมีเกี๊ยวนะครับ แล้วเราก็มี นี่ด้วย ปีกไก่ทอดครับผม ผมก็เดี๋ยวไปกินกันครับ แล้วก็เรามีน้ำแข็งด้วย แล้วก็มีโค้กด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เคลียร์เนาะ โอเคแล้วก็กิน ส้มตำเสร็จแล้วนะครับผมก็ เดี๋ยวเราก็ จะไปอาบน้ำสวดมนต์นอนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ต้องไปทำงานแล้ว วันนี้เราก็ ไม่ได้อะไรนะครับเพราะว่า วันนี้เราตั้งใจจะพักผ่อนเนาะ ทีแรกตั้งใจว่า จะรีดผ้าด้วยแต่ก็ไม่เป็นไรอะ่ะเพราะว่าตั้งใจจะเป็นวันพักผ่อนเพราะว่าเราก็เที่ยวมาหลายวันแล้วเนาะ ก็ เดี๋ยวเราก็ อาบน้ำพักผ่อนครับผม ไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับ